ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในภาษา Python ตอนที่สองนะครับ จากครั้งที่แล้วก็ได้สอนพื้นฐานไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนต่อจากเดิมเลยนะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจก็ Subscribe ได้นะครับ ใน Channel นี้นะครับ โดยอาจารย์ S นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาดูต่อในตอนที่สองของภาษา Python นะครับ ซึ่งจากครั้งก่อนเราก็มาถึงหน้าที่เป็น string นะครับจะพบว่าภาษา Python เนี่ยมีการใช้ string ที่ผมจะใช้คำว่าเท่มากๆนะครับ เท่มากๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าเราสามารถใช้ Single Quote หรือ Double Quote ก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ a เท่ากับ hello นะครับ b เท่ากับ สวัสดีนะครับถ้าเกิดผม print a นะครับ print b นะครับ save นะครับ แล้วผมก็ run นะครับ ก็เห็นว่าจะได้นะครับออกมานะครับโอเค ก็จะมาให้ดูตรงนึงแล้วกันนะครับ คือในกรณีที่เราต้องการพิมพ์ เราต้องการพิมพ์เครื่องหมาย single quote นะครับ ให้ออกมาที่ออกมาที่ string นะครับ จะเห็นว่าจะไม่สามารถทำได้นะครับ เช่นตัวนี้นะครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับ จะเห็นว่า Python จะเช็คว่านะครับเป็น error นะครับ จะเช็คว่าเป็น error นะครับ วิธีแก้ก็มี สอง วิธีนะครับ หนึ่งก็คือใช้ backslash นะครับ backslash นะครับ เพราะนั้นถ้าเรา Python เรียกมาก็จะเห็นว่านะครับ single quote เนี่ย double quote เนี่ยก็จะถูกพิมพ์ออกมาได้นะครับ หรือวิธีที่สองนะครับ เป็นวิธีที่น่าจะ work กว่านะครับ ก็คือใช้ single quote ซะนะครับนะครับ พอใช้ single quote เนี่ยข้างในนะครับ ก็จะมองว่าเป็น string ธรรมดานะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น single quote ที่เราต้องการ โทษนะครับ double quote ที่เราต้องการให้พิมพ์ออกมานะครับ ก็คือเครื่องหมายฟันหนูนั่นแหละครับ อย่างเช่น hello นะครับ ผมทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะนะครับ จะพิมพ์ออกมาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะใช้มากในการเขียนพวกภาษา พี เอช พี นะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเราก็มาดูเรื่องต่อไปนะครับ ตรงนี้คืออะไรนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้คือเครื่องมือที่เราสามารถใช้กับ Python ได้นะครับ ตัวนี้คือเป็นการตัดคำนั่นเองนะครับ เป็นการตัดข้อความใน string ออกมานะครับ เช่นตัวนี้หมายความว่าเราจะเริ่มต้นที่ดัชนี index ที่สองนะครับ จบที่ index ที่ห้านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือห้าลบหนึ่งนะครับ เพราะในความจริงแล้ว string string เนี่ยมันคือ array ของข้อความนะครับ เช่นคำว่า hello นะครับ hello ในความเป็นจริงเนี่ยก็คือ มันเป็น array ของ ตัวอักษรนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ นะครับ ศูนย์นะครับ อันนี้คือตัวที่ศูนย์ นะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับสอง สามไล่ไปเรื่อย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรานับนะครับ ถ้าเรานับ อันนี้ก็คือหนึ่งใช่ไหมครับสอง สาม สี่ ห้านะครับ เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือห้า ตัวสุดท้ายคือห้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเขียนแบบนี้นะครับ คือ x เท่ากับ hello นะครับ สอง ห้านะครับความหมายของมันก็คือเราจะตัดคำ อ่าไม่ใช่ hello นะ สมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวแปร y นะครับ สมมุติตัวนี้เป็นตัวแปร y นะครับ ผมก็จะแก้ใหม่นะครับ จะแก้ใหม่ แต่ตัวแปร y นี่เก็บค่า hello อยู่ข้างในนะครับ เก็บค่า hello อยู่ข้างใน สมมุติว่าเป็น y แบบนี้ y สองถึงห้าก็หมายความว่าเราจะเริ่มตัดคำที่ ตัวดัชนีที่สองนะครับ เริ่มนับจากศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง จะเป็น L ถูกไหมครับ จนถึงตัวที่ห้า แต่ว่าตัวที่ห้าไม่นับ ก็หมายความว่าถึงตัวที่สี่นะครับ ก็เป็นตัวนี้ อ่า ก็จะได้ แอล แอล ออกมานะครับ ลองดูนะครับ สมมุติว่า อ่า ผมลบก่อนนะครับ A แล้วกันนะครับ A คือ hello สมมติผมเขียนนี้ x เท่ากับ a สอง colon ห้านะครับ พิมพ์ a พิมพ์ x ออกมานะครับ ดูว่าจะได้อะไรนะครับ อ่า อ๋อ นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นเหมือนกันนะครับ double quote หรือ single quote ก็ได้นะครับ แต่ต้องใช้ ให้เหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นว่าได้ แอล แอล โอ นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ ผมนับผิดนะครับ เพราะว่าห้าเนี่ยคือ คือต้องเริ่มนับจากศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้จริงๆต้องเป็น เลขสี่ นะครับ นะครับเพราะถ้าเกิดเป็นห้านี่ก็คือจริงๆแล้วคือถ้าเป็นภาษาอื่นเนี่ยอาจจะ error ไปแล้วนะครับ คือเลยไปแล้ว นะครับ เพราะเนี่ยถ้าเราถึงสี่เนี่ยมันก็จะนับ ถึงตัวที่สี่นะครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เพราะตัวที่สี่ก็จะไม่พิมพ์ออกมานะครับ O จะไม่พิมพ์มาก็จะได้ E จะได้ แอล แอล นะครับ แอล แอล อ่า นะครับ ตัวนี้เห็นนะครับ จะได้ แอล แอล ออกมา ตรงนี้ให้ระวังนิดนึงนะครับ ก็คือเลขสี่เนี่ย เลขสี่จะเป็นเลขสุดท้าย หมายความว่าจริงๆแล้วคือสี่ลบหนึ่งนะครับ คือสี่ลบหนึ่ง ตัวนี้นะครับ สี่ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ ตัวที่ศูนย์ หนึ่ง สองจนถึงตัวที่สามนะครับตัวสี่ลบหนึ่งก็คือสามนะครับ คงไม่งงกันนะครับ โอเค คราวนี้ก็มาดู อ่าอย่างอย่างเช่นตัวนี้คืออะไรนะครับ ตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้ก็คือข้างหน้าเอาหมดเลยนะครับจนถึง ตัวที่สองนะครับแต่จริงๆแล้วสองไม่นับนะครับก็คือข้างหน้าหมดเลยจนถึงตัวที่สองลบหนึ่งนะครับ อย่างเช่น เราเขียน hello นะครับเราเขียน hello แบบนี้ อ่า ศูนย์ ตัวนี้ สองก็หมายถึงนะครับ อ่า เราจะนับนะครับ ศูนย์ นะครับหนึ่ง นะครับ สองแต่สองไม่นับนะครับคือนับแค่ศูนย์ หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนอย่างเงี้ย ก็จะได้ อ่ามันก็จะได้ he นะครับมันก็จะได้ he นะครับลองดูนะครับ สมมุติว่าผมเขียน อ่า a เท่ากับ hello นะครับ x เท่ากับ โคลอนสองนะครับ print x นะครับ print x ออกมานะครับ ก็ดูว่าจะได้อะไรนะครับ อ่านะครับผิดนะครับผิด อ่าลืมใส่ a ข้างหน้านะครับลืมใส่ a ข้างหน้าขออภัยนะครับ อ่านะครับก็จะเห็นว่าได้ he นะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆไปหัดเขียนกันด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดความ ความ ชำนาญนะครับ ในกรณีคืออะไรก็คือสามนะครับ คือถ้าเป็นตัวแรกเนี่ย ให้ให้สังเกตนี้ก็ได้ถ้ามันตัวเลขมันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะลบหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะนับตัวนั้นเลยนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยก็คือนับ ดัชนีตัวที่สามเลยนะครับ ลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมเขียน สามโคลอนนะครับหมายความว่า เราจะเริ่ม ตั้งแต่ดัชนีตัวที่สามนะครับไปจนสุดท้ายเลยก็จะได้แล้วศูนย์ หนึ่ง สอง สามตัวที่สามก็คือ L นะครับ ผมจะลบตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ก็จะได้ L O นะครับ นะ L O อ่าอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเอาใหม่นะครับเป็น x เอา A A B C A B C D D E F เพราะจะเป็นนี่ได้เลยครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม จะได้ D E F ถูกไหมครับลองดูนะครับ อ่านะครับถูกต้องแล้วนะครับได้ D E F นะครับนี่คือเทคนิคอันนึงของภาษา Python นะครับซึ่งในความรู้สึกของผมเนี่ยรู้สึกว่า ประหยัดมากแล้วก็เท่มากนะครับ มีลักษณะที่เท่มากนะครับ อ่าคราวนี้ก็จะมีตัวหนึ่งคือลบหนึ่งลบหนึ่งคืออะไรง่ายๆเลยครับ คือตัวอักษรตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเช่น ตัวนี้ถ้าเป็นลบหนึ่ง นะก็จะได้ น่าจะเป็น f นะครับ น่าจะเป็น f นะครับ ก็จะได้ f นะครับ ถูกต้องนะครับ โอเค คราวนี้ก็มาดู ส่วนต่อไปนะครับ ตรงนี้คือการคูณ string ซึ่งผม เคยเคยทำให้ดูแล้วนะครับ ในคลิปแรกนะครับ โอเค นะครับ ก็จะข้ามไปนะครับ คราวนี้มาดูส่วนต่อไปก็คือ list and tuple นะครับ list and tuple เนี่ยเป็น โครงสร้างข้อมูลที่เท่มากนะครับ ในภาษา Python ซึ่งสิ่งที่ต่างกันก็คือ สิ่งที่เหมือนกันแล้วกัน สิ่งที่เหมือนกันก็คือ จะเป็นชุดข้อมูลนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับภาษาทั่วไปก็คือ array นั่นเอง นะครับ เป็น list หรือเป็น array ถ้าใครเรียนวิชาโครงสร้างข้อมูลมานะครับ มันคือสิ่งที่คล้ายกันมากนะครับ แต่ภาษา Python เนี่ยเขาจะมองเป็น list หมดนะครับมองเป็น list หมด ส่วน tuple ก็คือ list นั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันคืออะไรก็คือ tuple จะเป็น read only นะครับ คืออ่านได้อย่างเดียวนะครับ ส่วน list เนี่ยนะครับ list เนี่ยทั้ง read ทั้ง write นะครับ ส่วน tuple นะครับจะ read only เนี่ยครับ โอเคนะครับ คราวนี้วิธีการเขียนเนี่ย list จะใช้เครื่องหมาย back square bracket นะครับ หรือก้ามปูนะครับ ส่วน ตัว tuple จะใช้วงเล็บนะครับ คราวนี้สิ่งที่เก็บใน list และก็ tuple เนี่ย คุณสามารถเก็บ data type ได้ทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น int เป็น string เป็น อ่า อะไรอะ complex number นะครับ ลองดูลองเขียนดูแล้วกันนะครับ สมมติผมประกาศเป็น x เท่ากับ ให้เป็น list ก่อนนะครับ สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ hello แล้วก็ x บวก ห้า เจ นะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็น list แล้วนะครับ ถ้าลองปริ้นออกมาดู ลองปริ้นออกมาดูนะครับ อ่า x not defined อ่าเขียนผิดนะครับ สามบวก ห้า เจ นะครับ โอเค อ่า ก็จะได้ตัวนี้นะครับออกมา จะเห็นว่ามันจะพิมพ์ค่าใน list ออกมาหมดเลยนะครับ คราวนี้จะลอง พิมพ์เฉพาะ บางตัวมานะครับ เช่น x สาม นะครับ x สาม ก็คือเริ่มนับจากศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม น่าจะได้ hello นะครับ ลองดูนะครับ อ่าจะเห็นว่าได้ hello จริงๆนะครับ อ่าลองเป็น สี่ ดูนะครับ น่าจะได้เป็น complex number ออกมานะครับ อ่า นะครับ เราอาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า x สี่ บวก สอง บวก สอง เจ ดูนะครับ จะได้อะไร อันนี้ก็ลองอาจจะลองมั่วๆดูนะครับ จะได้ห้าบวก เจ็ด เจ นะครับ ก็คือเอาสามบวก ห้า เจ ไปบวกกับสองบวก สอง เจ ในวิธีการบวกแบบเลขเชิงซ้อนนะครับ ซึ่งถูกต้องนะครับ โอเคก็ให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนที่เป็น tuple นะครับ tuple ก็จะเป็นวงเล็บนะครับ อย่างเช่น สอง สาม สวัสดี โอเคนะครับ ถ้าลองพิมพ์ค่า y มาดูนะครับ จะได้อะไรนะครับ อาจะเห็นว่าได้คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่จะเป็นวงเล็บเห็นไหมครับ คราวนี้ผมลอง ผมจะลองทำแบบนี้นะครับ y อ่าลองลองพิมพ์มาก่อนแล้วกันนะครับ y วงเล็บ สอง ลองดูนะครับ จะได้อะไรนะครับ อ่าจะเห็นว่าเรียกไม่ได้นะครับ ไม่สามารถเรียกได้ ตรงนี้นะครับ ไม่สามารถเรียกได้นะครับ สมมติว่าผมทำแบบนี้ y สอง เท่ากับ อืม ห้า ลองดูนะครับ อันนี้ลบไปก่อน ลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะเห็นว่าแก้อะไรไม่ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะงงว่าอ้าวแล้วจะทำมาเพื่ออะไรนะครับ ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ เช่นบางครั้งอาจจะทำแบบนี้ได้นะครับ สมมติอย่างนี้นะครับ a a b c เท่ากับ y อย่างเงี้ยครับ อ่า ผมจะลองลบทิ้งนะครับ แล้วก็ลองรันนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตรงนี้ทำเพื่ออะไร เพื่อดูว่าเราเขียนถูกไหมนะครับ แสดงว่าเราเขียนถูกแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะทำแบบนี้นะครับ print c อ่ะ ให้เพื่อนๆทายว่าได้อะไรครับ จะได้สวัสดีนะครับ นะครับ จะได้สวัสดีนะครับ ทำไมได้สวัสดี ตรงนี้คือสิ่งที่ภาษาอื่นไม่มีนะครับ คือการ assign แบบ multiple value นะครับ หรือ assign หลาย ๆ ค่าพร้อมๆกัน เนื่องจากว่าตัว y เนี่ยเป็นค่าประเภท tuple เห็นไหมครับ tuple ก็คือค่าที่ read only นะครับ ยกเว้นตอนประกาศนะครับ ประกาศเราสามารถกำหนดค่าได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็น read only หมดเลย เพราะฉะนั้นความหมายตรงนี้คืออะไร คือเอาตัวที่สองไปเก็บไว้ใน A เอาค่าสองไปเก็บไว้ใน A นะครับ เอาค่าสามเก็บไว้ใน B เอาค่าสวัสดีเก็บไว้ในอะไรครับ C เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมทำแบบนี้ print A A บวก B จะได้อะไรครับ อ่า เพื่อนๆน่าทายถูกนะครับ ได้ห้านะครับ จะเห็นว่าได้ห้านะครับ ก็ลองได้นะครับ การเขียนโปรแกรมเนี่ย ความรู้เกิดจากการทดลองนะครับ ลองเขียนอะไรต่างๆดูนะครับ โอเค อันนี้คือ list กับ tuple นะครับ ก็ตัวอย่างก็พอให้เห็น พอมีเห็นนะครับ โอเค ในคลิปที่สองนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ